เสียงดังจังวะ Name อะไรดีเราจะชื่ออะไรดี นี่ไง789ฟาร์ม name เอล <laughs> แคทโต อุ้ยมีอัปเดตใหม่มาเยอะเลยนะผมไม่ได้เล่นไปเป็นปีละเดี๋ยวนะ โหนี่เลยครับท่านผู้ชม ต้องอันนี้ครับ เพราะว่าตกปลาอยู่แล้ว <laughs> จะไปที่ไหนกูจะตกปลาอย่างเดียวนะครับ โอ้โหเป็นเสียงเกมที่โคตรจะคิดถึงนะครับโอเคครับผมเราจะมาเริ่มวันใหม่ กับ Stardew Valley นะครับ โอ้ เป็น ที่ที่คิดถึงจริงๆนะ ก็อย่างแรกครับผมแน่นอน ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็คือปลูกต้นไม้เอ้ยปลูกฟาร์ม ปลูกพืชดิเอ้ยปลูกพืชนะครับ เล่นไปเล่นมาผมเงียบไปก็คือหลับนะ <laughs> ปลูกผักนี่ผม แทบไม่ได้ปลูกเลยนะส่วนใหญ่จะตกปลาลงเหมืองอย่างเดียวนะขี้เกียจปลูกไม่ใช่หรอก จริงๆตัวไว้นะลูกพ่อ มีคงมี quest ด้วยนะครับแต่ อย่างว่าแหละก็จะไม่ได้ทำหรอก ฟรีสไตล์ครับผม <laughs> ฟรีสไตล์อีกแล้วแต่ไป game ไหนกูก็ฟรีสไตล์นะครับ อุ้ง ตัวนี้จะเหลือไว้นะไม่ตัดนะครับให้มันดูมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวมันจะโล่งเกินไปอย่างแรกก็ที่ต้องทำก็คือกล่องนะครับกล่องใช้ไม้นะครับตัดน่าจะตัดเล็กต้นหนึ่งนะ ตามเดิมครับผมวางไว้หน้าบ้าน อันนี้เป็นของ สีเขียวแล้วกันนะครับ ของพวกทุกอย่างพืชเพิดหาเหวอะไรเนี่ย ไปครับผมวันแรกคงไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวนะ เวลายังเหลือนี่ว่าผมไปทำความรู้จักกับ NPC ก่อนดีกว่านะครับเราจะจีบใครดีวะ เนี่ยผมเจอละผมจีบลุงตกปลาไม่ใช่แล้วนะ <laughs> จีบลุงตกปลาแกก็ช่างมันนะครับไม่รู้จะจีบใครครับจีบแม่ทุกคน <laughs> หยอกหยอกครับหยอก โย่เฮ้ยมึงคือคนที่มาใหม่ใช่ไหมใช่ครับเฮ้ยสวัสดีค่ะ โอเคกระเป๋าอะไรนะ 2,000 นะครับสวัสดีลุง เฮ้ยมีสาวอบิเกลนะอบิเกลโอ้มึงใช่ไหมคือคนที่มาใหม่อ่ะ ฟาร์มเป็นไงบ้างล่ะ ฉันคิดว่าฉันหิวข้าวไปกินข้าวเถอะนะ มีอะไรอีกว่า คุณอยากโชว์ไปทีนึงครับเดี๋ยวไม่มีอะไรกินนะเอาเล็กครับผมเฮ้ยมึงดูผอมแห้งจังวะ มึงไม่ออกกำลังกายบ้างหรอ <laughs> เหมือนเดิมกูพากมั่วนะครับไม่ต้องไปเอาอะไรมากนะเอาจริงๆไหมพากมั่วนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยหยุดเลยมึงทำอะไรเนี่ยหยุดคุณอยากบ้านกูได้แล้ว เฮ้ย ฉันชื่อแซมนะยินดีที่ได้รู้จัก เพนนีนะครับหนอนหนังสือคุณครูว่าคุณครู โอ้สวัสดีฉันเพนนีนะ สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะนี่ก็เมาเบียร์นะครับ คอเบียร์คุยไป สนคุณนี่สนสนวะ ไอ้แฮร์รี่มาทำอะไรตรงนี้วะ โอ้สวัสดีทำไมแกไม่ไปแต่งตัวให้มันดีกว่านี้โอ้ฉันชื่อแฮร์รี่ อ่านว่าอะไรถ้าอ่านถูกปะ เออช่างเหอะนะครับ <laughs> ช่างมัน ให้โอ้ยโกรธเลยที่ผ่านแล้วโอ้ไม่ชอบครับผมไม่ชอบขอโทษครับ ผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบ ขอโทษทีครับผมจะไม่ทำอีกแล้ว วันนี้วันอะไรวันนี้วันจันทร์นะครับผมไม่มีอะไรมาก ทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีอยู่500นะครับ ฟาร์มที่แสนจะน้ำท่วมตอนไหนก็ได้นะดูเรา <laughs> สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวว่าจะนอนละ เอ้ยไม่ใช่เอา สนอีกไง นี่ครับผม นอนแม่งตรงนี้แหละใกล้ๆดีนะ เช้าอันแสนจะ สดใส โอเค เปิดทีวีดูไม่ใช่แม่จะเปิดดูนะ ผมบังหมดเลยดวงกูเป็นไงบ้างวะเนี่ยไม่เห็นน่ะ มันโอเคดวงค่อนข้างที่จะดีหรือเปล่า ความ fishing โอเคมันสามารถไปตกปลาได้แล้วหรือเปล่าวะเขาว่า fishing ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วลงเหมืองนี่ไม่แน่ใจว่าจะไปเอาดาบได้ตอนไหนวะกี่วันนะ อาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าอันนี้ผมลืมไปแล้วนะครับ แต่เอาเป็นว่าขอตกปลาก่อนนะครับ สวัสดีครับลุง เอ้ยหลาน มันทำอะไรวะเดี๋ยวกูจะสอนมึงตกปลาเอาไหมหรือเลยเอามือขึ้นมา <laughs> ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตกปลากันนะครับ โอเคครับผม สวย โว้ได้ปลาหนึ่งตัว ไวๆครับรอบนี้ไว น่าจะเป็นตัวที่สองของเรานะ โอเคครับเต็มครับเดี๋ยวไปตกที่บ้านดีกว่าบ้านเราก็มีแหล่งให้ตกนะครับ ถ้าแบบว่า ได้เสียงดนตรีเพลินๆกล่อมหลับนะครับเราจะกลับฟาร์มเรานะ โอ้ยหาวนะครับผมหาว ไม่หมายถึงกูหาว มีซาดีนกับอะไรสักอย่างนะครับ เสียงเกมมันไม่เข้าที่สักทีวะ เบาเดี๋ยวดังไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเก็บปลาไว้อย่างละหนึ่งตัวนะเผื่อเอาไปใส่อันนี้ครับไม่อยากต้องมานั่งรอฤดูกาลนะครับ โอ้โหบ้านกูไม่ได้อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยครับ เฮ้ยปากการังเฉยอันนี้ขายได้ปะ ขายหมดอะไม่รู้ขายหมดนะครับ ส่วนนี้เราจะ เก็บปลาไว้สักอย่างละตัวที่บอกนะครับ ไม่อยากรอเวลาเผื่อเวลาต้องใช้ไปใส่ตู้พิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย เคลียร์ฟาร์มรอก่อนนะเวลานี้คงไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ อยากไปเหมืองแล้วครับอยากไปหาแร่มาเผาอันนี้แล้วอะ80 บาทนะครับชีวิต <laughs> โอ้โหฝนตกสบายเลยครับรอบนี้เราไม่ต้องมานั่งรดน้ำต้นไม้ให้เหนื่อยครับ ดีดีดี มันมีปลาให้กูจริงใช่ไหมวะรู้สึกไม่อยากจะมาตกนะ <laughs> มันไม่มีปลาให้ผมเลย ครั้งนี้มาเล่น Stardew เราจะไม่รีบร้อนนะครับเราจะแบบเล่นไปเรื่อยๆชิวๆนะครับผม ไม่ challenge อะไรทั้งนั้นนะครับ โอ้ยผมว่าคงไม่น่ามีแล้วแหละปลากู จะเศษซากอะไรเศษซากแห่งความทรงจำ <laughs> เป็นเรื่องไง สวยครับเจอปลาแล้วเว้ย ไม่ดื้อเลยวะ อุ้ย มาก รกเหลือเกิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแต่มันน่าจะหมดแล้ว นอนกัน วันที่เงียบสงบนะครับ เหมือนผมนึกออกแล้วว่าท่านผู้ชมผมจะไปจีบใครดีผมจะไปจีบอาบิเกลดีกว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยจีบเลยนะครับว่าจะลองจีบอาบิเกลดูนะครับ อยากเห็น cutscene ของเธอเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนี้ ไม่สามารถรู้เลยว่าเธอชอบอะไรบ้างนะครับแต่เดี๋ยวไว้หลังไมค์เดี๋ยวผมไปศึกษาก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอโทษทีเพื่อนมึงมาเห็นกูโป๊แตกแล้วโอ้ขอโทษว่ะวันนี้ฉันเป็นวันที่ฉันโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้ยฉันอยากไปอ่านหนังสือว่ะอ๋อเด็กๆกำลังรอฉันอยู่นะกูแปลมั่วอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมึงมายุ่งอะไรกับกู อันนี้อารมณ์ร้อนนะอันนี้อารมณ์ร้อน รอแล้วรออีกนะครับนี่ก็รอมาจะ10 โมงแล้วนะยังไม่ออกมาอีกแล้ว ใช่ไปเสียเวลาไปดีกว่านะครับผม รู้สึกว่าน่าจะเป็น introvert นะ <laughs> อยู่คนเดียวนะไม่เอาไปไหน ไปนะกู ตกไม้ เอ้ยไม่ใช่ตกไม้ <laughs> จะตกปลาต่อ ตกไม้เฉยเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปตกปลากันต่อ โอเค ตกปลาขายนะ เพราะว่าน่าจะเป็นช่องทางหาเงินง่ายสุดสำหรับตอนนี้ละ สวย เชฟเฮ้ย กัน ว้ายสาหร่ายจักเลยว่ะให้สาหร่ายเนี่ย <laughs> ขายดิ ขายครับ ขาย ขาย โตเร็วๆ สาธุ โตเร็วๆ พรุ่งนี้โตเลยได้ไหม โตเลยนะ <laughs> หลับฟันถึงกัน เหมืองได้เหมืองนะครับ ได้ตกปลาเวลหนึ่งด้วยนะครับ ทอง10 บาท เอาละครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ Stardew Valley part ที่1ก็ เฮ้ย โอ้ย แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ เดี๋ยว ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ